ช่วงเรื่องคุยงานนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องคุยสนทนา The Talking Story นะฮะ ในช่วงพิเศษนะฮะ เรื่องคุยงานนี้มาเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ ในการแข่งขันฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดมีคนเยอะแยะนะครับ ขอให้เชียร์ฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดสู้ๆนะครับ วันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมถ่ายคลิปวิดีโอได้ยังไงไปดูครับ
ไปแล้ว
เอาอะไรเนี่ย
ไม่
มาเจ๊
ทำไมคนเรียกพี่ เอาอย่างนั้นเนอะเดี๋ยวขอโยนให้ ไปคือน่าจะให้ไปเจียงเจียงเลยนะ 那个在进来，俺是过等待。
คือว่าไปทะเลเสียง นิ้วกูโบหัน ได้
对吧？嗯，มาพูดอะไรก็ไม่เชื่อ วาน
มันร้อนอ่ะ
ช่วง เรื่องคุยชวนกิน
สวัสดีครับ มาเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวรอฝนตกด้วยนะครับ ถ้าฝนตกก็หยุด ก็ไปเซ็นทรัลนะครับ นี่ไงเพื่อน สวัสดีสวัสดี นี่นั่นก็คือ ที่ครัวที่ จากร้านอาหาร ที่กาดหลวงนะครับ ที่ผมเข้าครัวเมื่อกี้ ผัดกะเพรา และน้ำซุป
จะเมอแล้ว
นี่ฮะข้าวผัดกะเพรา ขอโทษครับ โอ้โห น้ำซุป ไปชิมครับ
อามาอะไรด้วยอ่ะ
ชิมหน่อยดิ
นะ อามาอะไรด้วย อืม มาพูดอะไรก็ไม่เชื่อ วาน
มันร้อนอ่ะ
ยังครับพี่ กูช่วยทุกอย่าง อะไร อะไรวะ แล้วแบบแต่ละภารกิจ คุณนี่ภารกิจของเรือ อืม ต้องมานั่ง
ใส่พริกหลาย เผ็ด อยู่พี่เจ้า
เดี๋ยวเอาน้ำให้นะ ดูสิครับน่ากินมากนี่คือผัดกะเพราแล้วก็มีนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านกะเพราสะใจก็ขอบคุณ ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเอื้อเฟื้อสถานที่เซ็นทรัล พัฒนาและเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ดูดิครับน้ำซุปเนี่ยอร่อยจัง
เก็บตังค์ให้หน่อย
ก็วางเกียร์
ไม่ได้มาแล้วด้วย ไม่เร็วกว่า
ต้องคอยเสือ เยี่ยม
ถ้าหาไม่จะไปทำมาเลย เดี๋ยวไม่มีมาแล้ว
ไม่เอาอะไร ร้านข้างนอก
ก๋วยเตี๋ยวมั้ง
จะต้องกิน
เอาว่าซื้อดีกว่าก็เปล่าหรอก อันนี้ฝั่ง五号子
โอเค 整成你不好吃。
你บอกเขาอะ你的饭不好吃。 ทานไปยัง ทานกินเลยยัง ไป
ขายมุ่งมั่นมาก
กินแล้วก็ไป
ว่าขายไม่อิ่ม คิดว่าการ
ที่นี่งงนิดหนึ่ง
แต่ซื้อตอนนี้หรือว่าตอนซื้ออย่างคนไทยวะ
50มันไม่มีโซนเหมือนโลตัสเหรอไม่เลยเหมือนบิ๊กซีเหรอ
มี
ฮะอยู่ไหนวะ
คือยัง
มันไม่เป็นโซนแบบ
คือยังไง ไม่ใช่
โต๊ะยาวๆอะ
เพิ่มยาวเหรอ
โต๊ะขาวโต๊ะยาวๆแล้วแบบมีโต๊ะแบบรอบๆแบบเนี้ย
ไม่รู้อะ
นี่คือ ผักชีครับ
เก็บอยู่ นานเร็วนี่บอกเขา ขนาดตัวนี้นี่บอกเขา 那个酒店呢？他说
Also 他那和ใจ
哦，那个在，yes，不能那个。
เอาออกแล้วนะ
โอเค
กรุณาติดต่อที่รถ
นี่ไงครับ
ขอเชิญเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบใบไม้มม้า
บับเบิ้ล ที่ กินชาไทย
4135บใบไม้มม้า4135อีซูซุสีเทาจันทบุรี กรุณาติดต่อที่รถของท่านค่ะ
คือไปอยู่รถเลย บอก
Attention please change
ไปกินใน รถเลย
to the owner of vehicle plate number บใบไม้มม้า4135บใบไม้มม้า4135
มา
Please contact your vehicle immediately.
60วันนี้ แพงอ่ะโทรศัพท์เก็บ
ผม ใช้ บับเบิ้ลที่ อร่อยชาไทย วันนี้ ท่านผู้ชมวันนี้นะครับเดี๋ยวรอเพื่อน แป๊บเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้นะครับ วันนี้เราจะมีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ มากที่สุดในประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณจากเซ็นทรัลเชียงรายที่ศูนย์การค้าที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่เซ็นทรัล เชียงรายวันนี้ขอบคุณกาดหลวงนะฮะ แล้วก็สปอนเซอร์หลักฮะ เซ็นทรัลเชียงราย อันนี้ ท่านผู้ชมในนี้ครับ วันนี้ก็มีเสื้อ ช่วง เรื่องคุยเรื่องทอล์ก เรื่องคุยสนทนา The Talking Story ในช่วงเรื่องคุยเรื่องทอล์กนะครับ ท่านผู้ชมจะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงราย อันนี้ ท่านผู้ชมในนี้ครับ วันนี้ก็มีเสื้อ นี่ไง สมัยที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้พิพิธภัณฑ์จะเป็นไงบ้างฮะ โอ้โหนี่ไง อันนี้สีนะครับนี่
ครับ
วาดภาพแล้วก็มีวาด ที่ผู้ชม อยู่ในที่สตูดิโอ มีสัมภาษณ์ให้กับผู้ชมวันนี้ฮะ วันนี้ต้องขอต้อนรับคุณอะไรฮะคุณอะไรฮะ
เอาเลยเหรอ
ใช่ สัมภาษณ์ที่พิพิธภัณฑ์ ศิลปะ
ครับศิลปะเชียงราย
ศิลปะเชียงราย
ครับ
สัมภาษณ์วันนี้มีอะไรบ้างฮะ
เรามีภาพหลายอย่างศิลปินวาดภาพมี คณะ แต่ละคนคณะกรรมการ
มีฮะ
พูดคุยสัมภาษณ์วันนี้ 50 มุมมองบนงานขนาดใหญ่นะครับ มาดูดีกว่าที่จะเป็นยังไงสินค้าโอท็อปไปดูครับ
ของฝาก
ครับ
โอท็อปสินค้า
อันนี้สินค้าโอท็อปที่ อันนี้สินค้าโอท็อปมีเสื้อ มี กางเกงนะครับแล้วก็ เสื้อที่ ใน นี่ก็อันนี้ครับเซ็นนะ อาจารย์เฉลิมชัย
ไม่ใช่ทหารชายแดน
ที่ทหารชายแดนที่
ไปรบกัมพูชาเนี่ย
ไม่รู้ อ่ะ วันนี้ก็มี
เนี่ย หลายอย่างภาพ
หลายอย่าง มีภาพ
เนี่ยเดี๋ยว
ที่ศิลปะ
อ๋อถ่ายกับพี่ใช่ไหม
นี่ ใช่
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์วันนี้คุณนี่ขอต้อนรับฮะนายจารุพันธ์ใจผู้ครับ
ว้าวใช่ครับ
นี่ก็คือศิลปะรวมสมัยที่จังหวัดเชียงรายนะครับ มีคนมาถามที่ เยอะแยะที่ร้านค้าก็มีไม่ใช่
ครับผม
ร้านค้าก็ มีศิลปะในนี้ชอบครับ
ชอบไหมครับผมชอบไหม ขึ้นไปชั้นบนหรือยังครับ
แล้วขึ้นชั้นบนเลยในเราจะมีขึ้นด้วยนะครับ เชิญครับ มาดูดีกว่านะครับ มาอยู่ที่นั่น
อะไร
นี่ไงที่ศิลปะใน นั่นที่สร้างสรรค์ ดูนี่ครับ ที่ศิลปะ ในวาดภาพในนี้
ครับศิลปิน
ที่ศิลปิน
มีรายชื่ออยู่รายชื่อแต่ละคนภาพ รายชื่อ
นี่ก็มีสมรัก ปัน ติบุญฮะ ลายเซ็น สังเงียมยาลักษ์สี
แต่ดูรายชื่อ อาจารย์เลย อาจารย์อะไร
อาจารย์ พรมาอินยาศรีนะครับ อันนี้ไม้นะครับ ที่ศิลปะในนี้วัฒนธรรมไทยอันนี้ นี่ฮะ ก็ ชาตะไม วง และวันนี้ต่อไปนะครับต่อจากวันนี้ฮะที่ ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับมาร่วม คลิปวิดีโอของเรานะฮะคุณอาจารย์นะฮะ คุณอะไรฮะ
คนดูแลตึก คนดูแล
คุณดูแลฝึก
ดูแลสถานที่
สถานที่
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณคุณอะไรฮะ
คุณปี
คุณปีนะฮะ
นะ
ต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะฮะคุณ
ครับผม คุณปี
ปีขอบพระคุณครับ
ครับผม คนดูแลตึก
คุณดูแลตึกขอบคุณครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปก็ ขอให้กลับบ้าน แล้วก็นะ ขอขอบคุณ ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณครับ